กระทะหัวครับผมเขาคั่วคือเก่าครับ หั่นบะเขือครับเมนูมื้อนี้ ตำบะเขือครับผม ครับเขือหั่นบางๆเลยครับพี่น้อง หั่นบางๆครับผม หั่นแล้วเราก็เอา ไปขยี้ ใส่น้ำล้างน้ำนะครับพี่น้อง ให้ เมล็ดออกนะครับเมล็ดมะเขือออกนะครับพี่น้อง ครับ พอกันที่เก่าครับมื้อนี้วันหยุดครับเชฟกระทะหัวครับผม ตำมะเขือครับมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวครับ ตำใส่ปูดอง ใส่มะกอกครับผม มะนาวเนี่ยเล็กน้อยมะขามเปียกบ่มีครับ โอเคครับผม ได้แล้วครับ ล้างเรียบร้อยครับผม ตำพริกครับกระเทียมครับผม เอามะเขือที่เราล้างเรียบร้อยลงไปครับผมตำพริก แล้วนะครับ ปรุงด้วย ปลาร้าครับผม เน้นปลาร้าครับผมแล้วก็ผงชูรสครับแล้วก็น้ำปลานะครับผมนิดหน่อยครับน้ำปลา กอกลงครับผม บ่ลงเบิดหน่วยนะครับผมจะเอามีดปาดด้วยครับพี่น้อง ปาดครับผม ประกอบมะเขือเขือไปแล้วครับผม ตามด้วย น้องปูครับผม น้องปู แกะครับแกะเครื่อง ปูมันมันครับผม อ่ะยั่วยั่วครับยั่วบัดนี้ ยั่วครับผม เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ หน้าตาสีสันครับผม ตำมะเขือครับใส่ปูดองใส่มะกอกครับผม แล้วก็ใส่มะเขือเทศนิดจักหน่อยครับผมเพิ่มสีสันครับ ไปกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม ครับอาหารเที่ยงครับผมพี่น้อง ครับ ทอดหมูครับผม กับแจ่วนี่พริกปลาแดกปลาร้าเนี่ยนะครับนี่ น้อง มามามาครับแซ่บๆน้ำกันครับผมบัดนี้